ในกรณีของกฎอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาทนั้น ก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้นำสองบทนี้ มาเป็นบท สวดมนต์ทุกวัน เพราะเมื่อพระตถาคตอยู่ในที่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว พระองค์ก็ยังพึมพำ นะพระองค์ก็ยังสวดพระองค์ยังสาธยาย กฎอิทัปปัจจยตาและสาธยาย ปฏิจจสมุปบาท นะ ตัวกฎอิทัปปัจจยตานั้นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติ ของปฏิจจสมุปบาท ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นมีคุณสมบัติคือมันเป็นตถตามันเป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น ตัวตถตาหมายถึงความเป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นและอิทัปปัจจยตา คือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นพระองค์จะเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่ง อิทัปปัจจยตานั้นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง
อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติ อิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้